ดูดวงรายปักษ์ระหว่างวันที่ 1-15 มีนาคม 2567 ราศีมีน ผู้ที่เกิดวันที่ 14 มีนาคม ถึง 12 เมษายน ทางด้านการงานเป็นช่วงที่คุณอาจได้เปลี่ยนแปลงเรื่องงาน มีการหางานใหม่ทำ หรือถูกโยกย้ายไปทำอะไรอื่นๆ ที่คุณอาจรู้สึกว่าเหนื่อยใจ หรือไม่ถนัดเอาเสียเลย นอกจากนี้ต้องระวังว่าอาจเจอคนที่เข้ามาเอารัดเอาเปรียบจากเรื่องงานอีกด้วย ทางด้านการเงินในช่วงนี้เป็นช่วงที่อาจต้องนำเงินเก็บออกมาใช้ก่อน คุณอาจยังบริหารจัดการเรื่องของเงินได้ไม่ดีนัก เป็นช่วงที่มีความเครียดในเรื่องการเงินสูง ทางด้านความรักสำหรับคนโสด ช่วงนี้คุณอาจเจอคนเข้ามาจีบ หรือมาสนใจคุณเรื่อยๆ แต่คุณก็รู้ดีว่ายังไม่มีใครพร้อมจริงจังกับคุณ ส่วนคนที่มีคู่แล้ว ในช่วงนี้ คนรักอาจไม่ได้อยู่ใกล้คุณเท่าที่ควร หรือเขาอาจยุ่งไม่ค่อยมีเวลาให้ ทางด้านสุขภาพยังไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วง